ค่ะ ก็กำลังพามาเที่ยวอะไรนะ พิพิธภัณฑ์เต่าสัตว์น้ำทะเลนะคะ ที่สัตหีบเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ นะคะ อ้าว หันมาหน่อยคุณพี่ <laughs> เข้าห้องน้ำป่ะ นี่เราก็มาที่สัตหีบนะคะ พามาเที่ยวพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหรือเต่าทะเลนะคะ ไปทางนู้นเจ๊ เดินไปทางนู้น ไม่รอคุณทีก่อนเหรอ เดี๋ยวจะพาไปดูเต่ากันค่ะทุกคน ว่าเขาจะเพาะเต่า แล้วก็พอถึงฤดูกาลเขาก็จะปล่อยลงทะเลนะคะ ตอนนี้เราก็จะเข้ามาแล้วนะคะ ที่บ้านเต่าทะเลนะคะทุกคน มาดูกันค่ะ ว่าเป็นยังไง ตรงนี้ก็จะเป็นที่จำหน่ายของที่ระลึกนะคะ มาค่ะ มาดูกันค่ะ ว่า ชีเลผ่านดะค่ะนะคะ มาดูกัน ก็จะพามา ใครมาสัตหีบนะคะ อย่าลืมมาแวะที่นี่นะคะ ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลของกองทัพเรือนะคะทุกคน
ต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง หรือ สอรฝ เป็นหน่วย
นี่ค่ะ ก็เดินมาดูกันเนาะ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ เอา ค่ะ เดี๋ยวก็จะพาไปดูนะคะ ที่เขาเพาะกันเนาะ ทางนี้ก็จะเป็นโรงอนุบาลนะคะ ของอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นทะเลเนาะ เราก็จะไปดูนะคะ โรงอนุบาลที่เพาะเต่าทะเลนะคะ ที่สัตหีบเนาะ มาที่นี่ไม่ได้เสียค่าผ่านใดๆนะคะ แต่ก็ถ้ามีน้ำใจก็ช่วยกันร่วมบริจาคเนาะ เพื่อเป็นอาหารเต่านะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นโรงเพาะอนุบาลของเต่านะคะ เราก็จะมาดูตั้งแต่เต่าตัวเล็กๆเนาะ มอน
Ja, small. De er 1 til 2 måneder.
เจอจับไปเลี้ยงเถอะ
<laughs> Se, veldig lite.
Ja, enda mindre. Ja, 1 til 2 måneder.
นี่ก็จะมีเป็นตัวเล็กๆเนาะ
Skilpaddebaby.
Ja, det var for small. อันนี้ก็จะเป็นรุ่น Det var 3 eller 4 måneder. อันนี้ก็จะประมาณ 3 ถึง 4 เดือนนะคะ ตัวเล็กเนาะ แล้วก็จะมีเป็น อันนี้ก็จะตัวประมาณ 3 ถึง 4 เดือนเช่นกัน ก็จะทำการเพาะนะคะ เหมาะกับเด็กๆเนาะ พาเด็กๆมาดูระบบการเจริญเติบโตของเต่านะคะ อันนี้ก็จะโตขึ้นมานิดนึง 5 ถึง 6 เดือน นี่ก็จะเริ่มตัวใหญ่ขึ้นนะคะทุกคน นี่ก็จะตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ เห็นไหมคะ เนาะ อันนี้ก็จะเป็น 7 ถึง 8 เดือนนะคะ
Blir større og større.
Ja, Der borte er det veldig, veldig stor. นี่นะคะ มาแล้ว มาแล้วเนาะ หิว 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 <coughs> อันนี้ก็อายุ 1 ถึง 5 ปีนะคะ ตัวจะใหญ่ขึ้นมาหน่อย นี่นะคะ อู้ นี่นะคะ จะตัวใหญ่ขึ้นมานะคะ นี่เขาก็คงจะเตรียมล้างนะคะ บ่อนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
Skilpadder blir jo veldig store.
ฮะ